น้าที่ดูแลน้องทีนแจ้งแล้วค่ะ ต้องบอกว่าน้องทีนเจ้าของร้านอ้วนตรึมกะเพราตะหลิวตัด ล่าสุดเพจตี๋อ้วนชวนหิว ได้แจ้งข่าวร้ายกับการจากไปของน้องทีนนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ งานนี้นะคะทางด้านของนายต่อศักดิ์เปิดเผยว่าเมื่อ 8 ปีที่แล้วตนเห็นน้องทีนนอนอยู่ข้างถนน ก็เลยพามาอยู่ด้วย หางานให้ทำหาข้าวทำข้าวให้ขายบ้าง เปิดร้านกะเพราให้บ้าง โดยก่อนที่จะมาเปิดร้านน้องทีนเนี่ยเคยท้อ ไม่อยากสู้ต่อเพราะกลัวทำไม่ได้ กลัวตนจะเป็นหนี้ ที่ต้องไปลงทุนเปิดให้ แต่ตนบอกว่าให้สู้ เป็นกำลังใจให้ ทั้งนี้ตนอยากขอโทษน้องที่ไม่ได้เลี้ยง ให้อยู่แบบสุขสบาย อยากขอโทษทุกคนที่ช่วยชีวิตน้องไม่ได้ ส่วนเรื่องทรัพย์สินของน้องหากครอบครัวฝ่ายพ่อแม่ต้องการมารับที่ตนได้เลย วันแรกที่พาน้องเข้ามาจนถึงวันที่เสียชีวิตตนไม่ได้คิดอยากจะได้อะไรเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่ได้มีการเปิดเผยค่ะ